สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนการตั้งค่าการอัดคลิปนะครับ ก่อนอื่นนะครับมันขึ้นแบบนี้ครับสำหรับเอ่อลาวาหกร้อยครับมันขึ้นอย่างนี้ก็ เป็นนี้ไปเลยส่วนตรงนี้ตอนแรกมันจะขึ้นแค่แปดนะครับเติมเลขอะไรไปก็ได้ผมเติมเลขหกนะครับ แล้วตอนนี้ตอนแรกมันจะเป็นแค่นี้ครับ แค่เอ่อห้านาทีครับถ้าคุณ กดเลขหนึ่งแล้วก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์ จนเต็มเลยครับนี่คือหนึ่งชั่วโมงครับ แล้วตอนแรกมันจะไม่เป็นนี้นะครับให้คุณ กดตรงนี้ นี่ก็ตั้งชื่อมั่วไปก็ได้ครับ แดก แล้วก็กด อันนี้ มันจะขึ้นว่าขออภัยอะไรเนี่ยครับแล้วก็กดตกลงไปครับแล้วรอรีสตาร์ทแล้วกดออกนะครับ อย่างนี้ครับแล้วลองเข้าไปเล่นใน Minecraft ดูกันเลยนะครับ รอสักครู่ เนี่ยครับรอก่อน นี่ครับมันก็ เป็นนี้ครับเออ แมปโหลดโหลดแมป เนี่ย มันจะไม่กระตุกเลย ปุ๊บ เจ้าก้อย เจ้าก้อยปึ๊บ นี่ครับก็ไม่กระตุกทำละอุ้ยเม็ดโกโก้ มาเล็ดโกโก้ มาเล็ดโกโก้ เออเฮ้ยเร็วจัด นี่ ก็จบคลิปแล้วครับดี อ๋อ